เรื่องเล่าความรักอมตะจากย่านาคสู่วันนี้ ที่นี่วัดมหาบุตร สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนต่างหลั่งไหลมาสักการะย่านาคพระโขนงเพียงก้าวแรกที่เข้าสู่เรือนไทย เราจะได้สัมผัสกลิ่นอายความศรัทธาที่อบอวลอยู่ทั่วบริเวณ เสียงเล่าขานตำนานย่านาคสะท้อนอยู่ในทุกมุม แต่ไฮไลท์ที่ป่ะป๊าอยากมาเห็นด้วยตาตัวเองในวันนี้ อยู่ที่ภาพวาดของครูเบิร์ดแห่ง The Ghost Radio ที่ถ่ายทอดภาพความงดงามของย่านาคออกมาได้อย่างสมจริง และเมื่อได้มาเห็นภาพจริง ยอมรับว่า ยิ่งกว่าความเชื่อ ตำนานที่บอกเล่าเรื่องราวของแม่หญิงผู้เฝ้ารักมั่นคง แม้ข้ามภพข้ามชาติ เป็นตำนานมาจนถึงปัจจุบันนี้ ผู้คนมากมายยังคงมากราบไหว้ขอพรด้านความรัก ความซื่อสัตย์และครอบครัวที่มั่นคง เพราะเชื่อว่าความรักของย่านาคคือพลังศรัทธาที่แท้จริง ไม่เสื่อมคลายตามกาลเวลา ท่ามกลางบรรยากาศเรือนไทยร่มรื่น เสียงสวดมนต์ เสียงศรัทธาและกลิ่นธูปที่ลอยอยู่รอบตัวทำให้เราได้ตระหนักว่าความรักไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคน แต่คือพลังที่ยิ่งใหญ่สามารถฝากร่องรอยไว้ในหัวใจของผู้คนไปตลอดกาลใครอยากสัมผัสตำนานความรักอมตะและความศักดิ์สิทธิ์ของย่านาค ป่ะป๊าขอชวนทุกคนมาที่นี่ วัดมหาบุตร แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมศรัทธาถึงยืนยงเหนือกาลเวลา อย่าลืมกดติดตามป่ะป๊าพาเที่ยว และไปสัมผัสทุกที่ทุกเรื่องราวศักดิ์สิทธิ์ไปพร้อมๆกันครับ